สิบสี่ กรกฎาคม ป.ปลามาขายเหรียญ อี พี ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาชาวนักสะสม ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวนักสะสมบ้านนอกในกรุงบ้านทุ่งแดนไกล หลายๆ สาขาอาชีพอ่ะที่กำลังเปิดเครื่องรับชมช่องของปอปาอยู่ในขณะนี้ปอปากราบสวัสดีณบัดนี้เลยท่านผู้ชมฮะ อ่ะ ปอปามาขายเหรียญตรงกับวันที่ สิบสี่ เดือนกรกฎาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดินทางมาถึง อี พี ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกๆ อี พี ที่ผ่านมา โอเคเนาะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นรายการเหรียญที่ช่องของปอปานั้น ได้นำมาแบ่งปันกันใน อี พี ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คือ อี พี ล่าสุดท่านผู้ชมฮะวันนี้นี่คือรายการเหรียญเนาะก็มีกัน ประมาณนี้ท่านผู้ชมฮะบางครั้งก็อาจจะมีไม่มากนักเนาะก็ขึ้นอยู่กับว่านักสะสมนั่นแหละนะทางบ้านเขาจะเมตตากรุณาส่งเหรียญมาแบ่งขายช่องของปอปานะอ่ะเนาะก็ขอความเมตตาส่งมาเหอะนะถ้าหากเป็นเหรียญที่ปอปารับซื้อปอปาจะได้มีมาวางแบ่งปันท่านผู้ชมฮะ อ่าก็เป็นอ่าท่านผู้ชมมาเป็นอะไรดีล่ะแบ่งกันเนาะแบ่งกันสะสมเป็นของสะสมเป็นของโบราณบ้างเป็นของตัวติดผลิตน้อยหาบ้างหายากบ้างก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมฮะวันนี้รู้สึกว่าเราก็ไปชมพอจะมีของแบ่งปันท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานเลยนะไม่ผ่านการใช้งานเลยก็มีอ่ากลางเก่ากลางใหม่ก็มีอะไรประมาณนั้นปอปาว่า เดี๋ยวปอปาเริ่มเลยดีกว่าเนาะเพราะว่าหลายรายการท่านผู้ชมฮะหลายหลายรายการก็เท่ากับว่าหลายราคาก็จะใช้เวลากันนิดหนึ่งเนาะอ่ะโอเคงั้นปอปาไม่เสียเวลาท่านผู้ชมทางบ้านแล้ว ตั้งใจสดับรับฟังให้ดีท่านผู้ชมฮะรายการเหรียญของปอปาเนาะอ่ะอย่าซีเรียสอย่าซีเรียสวันนี้ปอปายังไม่บนเลยเอออ่ะท่านผู้ชมฮะด้านบนสุดด้านบนสุดเป็นเหรียญสองบาทที่ลึกท่านผู้ชมฮะปอปาจะบอกไว้นะว่าสิบห้าวาระนี้มีทั้งผ่านการใช้งานน้อยแล้วก็บางเหรียญนี่เป็นเหรียญเก่าเก็บบางเหรียญไม่ผ่านการใช้งานเลยแยกออกไหมท่านผู้ชมฮะผ่านการใช้งานน้อย เก่าเก็บแล้วก็ไม่ผ่านการใช้งานเลยแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นน้ำทองจับกันวิงวิงนึกออกไหมฮะสภาพน้ำทองเนาะยังไม่ถึงระดับนั้นถ้าระดับนั้นราคาก็ท่วมโลกเลยแหละไม่ต้องห่วง <laughs> เอาครับท่านผู้ชมฮะ สภาพดูดีแบบนี้ดีกว่าเนาะอ่าบางเหรียญก็ผ่านการใช้ที่บอกไปบางเหรียญก็ไม่ผ่านโอเคไหมใครอยากได้ฮะสิบห้าวาระไม่ซ้ำเลยนะท่านผู้ชมชุดนี้ชุดนี้หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย อืมน่าจะประมาณหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบบาทพอท่านผู้ชมฮะปาปาลืมลืมราคาแอดมินทำไว้แล้วล่ะไม่เป็นไรนะ ไปคุยกับแอดมินเอาแต่ปอปาตั้งไว้ให้นะปกติถ้าเหรียญโอ้โหโดนเหรียญละสิบบาทสิบห้าวาระนะท่านผู้ชมฮะโดนเหรียญละสิบบาทก็เท่าไหร่ร้อยห้าสิบแต่ไม่เป็นไรปอปาให้ไปนะชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะถ้าหากหนึ่งร้อยสามสิบก็ไปคุยกับแอดมินเอานะโอเคเนาะอ่าแถวบนสุดฮะสองบาทที่ลึกสิบห้าวาระไม่ซ้ำสภาพก็ที่บอกข้างต้นเมื่อกี้หลังจากนั้นสองแถวนี้ราคาเท่ากันเลย หลายคนคงจำได้หลังจากปอปานั้นรับซื้อเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานก็มีหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเหลือหงแล้วก็เหรียญหนึ่งบาท หลังวัดพระแก้วรูปแบบพระเศียรใหญ่เนี่ยท่านผู้ชมฮะทั้งสองทั้งสองปีพศนี้อ่ะปอปาใช้ราคาเท่ากันเลยเหรียญละยี่สิบห้าบาทยังมีอีกครับท่านผู้ชมฮะยังอีกมีอีกสภาพหนึ่งคือสภาพน้ำทองจับเลยเนี่ยราคาเหรียญละห้าสิบบาทสี่สิบบาทเลยนะหากปอปาได้มาเดี๋ยวปอปามันเอาเอาเอามาแบ่งปันให้ดูนะสภาพนี้คือสภาพน้ำลุงจับโอเคไหมฮะเป็นสีเงินจับเรียกน้ำลุงแหละปอปาช่องปอปาตั้งขึ้นมาเองอ่ะก็เรียกน้ำลุงนั่นแหละนะโอเคไหมสวยท่านผู้ชมฮะ ไม่ผ่านการใช้งานเหรียญละยี่สิบห้าบาทน่าเก็บสะสมหากเป็นเหรียญผ่านการใช้งานก็อย่างที่เรารู้กันนั่นแหละหาง่ายอยู่ก็อืมสามบาทสิบบาทห้าบาทประมาณนั้นในช่องของปอปาเนาะวันนี้เราขายแบบไม่ผ่านการใช้งานก่อนสภาพวันนี้ดีกว่า อี พี ที่ผ่านมาและหลาย อี พี ท่านผู้ชมฮะนะ ดีกว่า ดูให้เป็นดูให้ดีท่านผู้ชมฮะแล้วแต่ลูกฟลุกของใครสังเกตดูสิวเหรียญให้ดีนะแต่ปอปาก็ยังขายยี่สิบห้าบาทอยู่เพราะยังไม่ถึงกับน้ำทองจับขั้นเทพยังไม่ใช่แชมป์ซะทีเดียวยังเป็นรองแชมป์อยู่อ่ะเหรียญละยี่สิบห้าบาท ยี่สิบห้าบาทอย่าเพิ่งคิดว่าไม่เอานะ สภาพสวยกว่าคราวที่แล้วใครไม่เชื่อจะเสียใจอ่ะโอเคท่านผู้ชมฮะหลังจากนั้นเรามาดูเหรียญผ่านการใช้งานน้อยบวกกับผ่านการใช้งานมากอ่ะผ่านการใช้งานมากก็มีหรือว่าจะเอาแบบน้ำทองจับล่ะคือปอปาบางครั้งปอปาก็ไม่มีเวลาที่จะมานั่งเลือกเหรียญสภาพเดียวกันทั้งหมดเพราะเราก็ต้องนำเหรียญออกแบ่งปันท่านผู้ชมฮะนึกออกไหมฮะนั่นหมายความว่านักสะสมจะได้ของของสภาพสวยกว่าคุณภาพราคาเหรียญไงท่านนึกออกไหมฮะท่านผู้ชมอ่ะสภาพไม่ผ่านการใช้งานด้วยผ่านการใช้งานน้อยน้ำทองจับอยู่ท่านผู้ชมสภาพอ่ะผ่านการใช้งานปะปนกันแล้วแต่ท่านจะคิดเอามาดูราคากันก่อนท่านผู้ชมฮะก็โหยมีถึงยี่สิบวาระเลยท่านผู้ชมยี่สิบวาระไม่ซ้ำสำหรับใครที่หาพบเจอแล้วก็ไม่เป็นไรแต่สำหรับใครที่ไม่มีเวลาก็น่าอยากเก็บสะสมน่าอยากได้ท่านผู้ชมเพราะปอปามีให้ถึงยี่สิบวาระไม่ซ้ำนะใครอยากได้ชุดนี้รู้สึกว่า จะประมาณสามร้อยห้าสิบท่านผู้ชมฮะค่าเฉลี่ยแล้วก็โดนราวๆประมาณเหรียญละสิบแปดบาทนะก็คือถ้าตีเป็นเหรียญก็ถือว่ายังยังสูสีกับทางด้านราคาแต่นี่ปอปาเอาเอามาให้จนถึงยี่สิบวาระเนี่ยอย่าไปตีเหรียญละสิบแปดบาทแพงนะฮะเพราะว่าเหรียญวาระเนี่ยอยากจะเข้าใจว่า ดีที่สุดคือการนำเป็นชุดมาฝาก ถึงจะไม่ครบชุดแต่เราก็เพิ่มจำนวนวาระมาให้ฉะนั้นอย่าไปตีเหรียญสิบแปดบาทท่านผู้ชมฮะถ้าลองเราไปตีจัดเป็นชุดเนี่ยราคาไม่ใช่น้อยเลยนี่เดินทางมาถึงเกือบครึ่งชุดเลยท่านผู้ชมฮะยี่สิบวาระแล้วนะขาดสิบวาระก็ครึ่งชุดแล้วล่ะทีนี้เราไปลองไปคูณไปหารเป็นชุดดูนะราคาเดิมๆสมัยก่อนเขาทำไว้เท่าไหร่เราไปบวกลบคูณหารตรงนั้นให้ป้าปาด้วยนะฉะนั้นท่านผู้ชมฮะยี่สิบวาระไม่ซ้ำชุดละสามร้อยห้าสิบบาทโดนราวๆสักเหรียญละสิบแปดบาทนะใกล้เคียงตรงนี้แหละอ่ะลองดูนะฮะยี่สิบวาระนะท่านผู้ชม หลังจากนั้นเรามาดูไม่ผ่านการใช้งานนะรองแชมป์ท่านผู้ชมมาสภาพผิวรองแชมป์ สภาพผิวก็สวยนะแต่ว่าไม่ถึงกับแชมป์โลกซะทีเดียวท่านผู้ชมก็ยังเป็นรองแชมป์อยู่อ่ะโอเคฮะเป็นผู้ท้าชิงเดี๋ยวว่างๆปอปาจะนำแชมป์โลกมาเนาะวันนี้เราดูผู้ท้าชิงกันไปก่อนฮะสภาพผู้ท้าชิงฮะท่านผู้ชมรองแชมป์ใครอยากได้ท่านผู้ชมฮะ มีกันอยู่ราวๆสักสิบห้าวาระ สิบห้าวาระท่านผู้ชมฮะปอปาขอชุดละสามร้อย อืมใช่ไหมเอ่ยเดี๋ยวได้ได้ได้สิบห้าวาระ สิบห้าวาระน่าจะอยู่ที่ชุดละสามร้อยท่านผู้ชมฮะ สิบห้าวาระเดี๋ยวปาปานับก่อนเถอะแป๊บนึงท่านผู้ชมฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าวาระจริงๆท่านผู้ชมฮะสิบห้าวาระจริงๆชุดนี้โดนชุดละปาปาว่าเอ๊ะแอดมินตั้งไว้เท่าไหร่ท่านผู้ชมฮะแอดมินตั้งไว้เท่าไหร่ถ้าเหรียญละยี่สิบบาทใช่ไหมเพราะไม่ผ่านการใช้งานสิบวาระก็สองร้อยอ่ะท่านผู้ชมมาใช่แล้วประมาณนั้นท่านผู้ชมมาสิบห้าวาระไม่ซ้ำสภาพรองแชมป์ท่านผู้ชมฮะ ไม่ผ่านการใช้งานรองแชมป์ สิบห้าวาระไม่ซ้ำท่านผู้ชมฮะสามร้อยบาทอ่ะโอเคไหมฮะสามร้อยบาทขณะที่ด้านบนฮะผ่านการใช้งานน้อยเก่าเก็บด้วยโอเคไหมฮะด้านบนยี่สิบวาระก็ประมาณสักสามร้อยห้าสิบเพราะเขายี่สิบวาระนะท่านผู้ชมตรงนี้ไม่ผ่านการใช้งานสภาพรองแชมป์ก็จะอยู่ที่ประมาณสามร้อยบาทสิบห้าวาระไม่ซ้ำก็โดนเหรียญละยี่สิบบาทท่านผู้ชมฮะนะอยู่ในตลับด้วยปะปาก็ไม่ค่อยจะได้อะไรมากเลยท่านผู้ชมจัดเหรียญที่ลึกไม่ค่อยได้นะเพียงแต่ว่าเรามาส่งต่อเพราะว่าตัวพ่องปอปานั้นเป็นช่องรับซื้อเหรียญขายเหรียญก็พยายามนำเหรียญมาส่งต่อไป ท่านผู้ชมฮะจบจาก เหรียญสิบบาทสองสี่ที่ลึกทั้งผ่านการใช้งานแล้วก็ไม่ผ่านหลังจากนั้นปอปาขอขั้นรายการเป็นเหรียญโบราณนิดหนึ่งเหรียญโบราณสตางค์รูท่านผู้ชมฮะด้านบนสุดวันนี้เรานำนิกเกิลมาอย่างเดียวเลยเพื่อกันปอปาสับสนสภาพเหรียญท่านผู้ชมฮะอ่าหรือว่าจะบอกก่อนท่านผู้ชมฮะแถวบนสุดนั้นปื๊ดเป็นชนิดราคาสิบสตางค์สิบสตางค์ของรัชกาลที่หกลองลงมาเป็นห้าสตางค์ท่านผู้ชมฮะห้าสตางค์ของรัชกาลที่เจ็ดเดี๋ยวบอกปีพศที่หลังหลังจากนั้นรู้สึกว่าจะเป็นอ่าห้าสตางค์ห้าสตางค์ห้าสตางค์แล้วก็มีสิบสตางค์เล็กน้อยของรัชกาลที่แปดง่ายๆเลยท่านผู้ชมฮะเหรียญ สตางค์รูเนื้อนิกเกิล รัชกาลที่หกที่เจ็ดที่แปด นะถ้าใช้บอกปีพศด้วยก็ค่อนข้างจะยาวเนาะก็มีถ้าเป็นรัชกาลที่รัชกาลที่หกก็จะมีสองสี่หกสาม สองสี่หกสี่ท่านผู้ชมฮะอยู่ประมาณเนี้ยแถวบนนะ แล้วก็เป็นของรัชกาลที่เจ็ดก็จะมีสองสี่หกเก้าท่านผู้ชมฮะราวๆเนี่ยสองสี่หกเก้าถ้าเป็นส่วนใหญ่เลยเพราะเป็นชิ้นราคา อ่าห้าสตางค์เนื้อนิกเกิลท่านผู้ชมฮะมีอยู่ปีเดียวด้วยนะสองสี่หกเก้าเป็นของรัชกาลที่เจ็ดอันนี้ปอปาพยายามจะบรรยายอ่าปีพศเลยท่านผู้ชมฮะหลังจากนั้นก็จะเป็นของรัชกาลที่แปดก็จะมีสองสี่เจ็ดสองกับ อ่าสองสี่เจ็ดแปดท่านผู้ชมฮะสองสี่เจ็ดแปดกับสองสี่แปดศูนย์โอเคไหมฮะสภาพผ่านการใช้งานแต่ว่าสภาพเหรียญแล้วท่านผู้ชมฮะเหรียญที่ผ่านมาโอ้โหมีจำนวนไม่ใช่น้อยปีเนี่ยยังเห็นตัวหนังสือยังเห็นปีพศเห็นตัวเลขคมชัดท่านผู้ชมฮะผ่านการใช้งานแต่ว่าสภาพก็ค่อนข้างจะใช้ได้ประมาณนี้เอาดูเอาใครอยากได้ฮะนะเราเรียงราชการไว้ให้เลยเนื้อนิกเกิลล้วนๆเหรียญละสิบสี่บาทท่านผู้ชมฮะเหรียญละสิบสี่บาทอันนี้เป็นสภาพการใช้งานเกรดนี้นะท่านผู้ชมถ้าสภาพแย่กว่านี้ปะปาก็จะแบ่งปันแย่กว่านี้ทั้งด้านราคาหากสภาพสวยกว่านี้ราคาก็จะสูงกว่านี้ถ้าแบบโอ้โหเป็นเก่าเก็บถึงไม่ผ่านการใช้งานมีความลุ้งความอ่าสีทองสีเงินจับอยู่เนี่ยราคาก็จะสูงกว่านี้ปะปาไม่ได้ขายของสภาพเดียวนะฮะแต่วันนี้ปะปาพยายามเลือกเหรียญที่สภาพใกล้เคียงกันทั้งสี่ทั้งสามราชการมาฝากก็ตีราคาเดียวกันเลยจะได้ไม่สับสนท่านผู้ชมฮะปะปาทำหลายรายการเนาะเหรียญละวันนี้ขอสิบสี่บาทท่านผู้ชมฮะที่จริงก็ จะสิบห้าบาทขึ้นไปแต่ไม่เป็นไรนะปะปาขยายราคาขยายสภาพเหรียญประมาณนี้สิบสี่บาทท่านผู้ชมฮะนะสภาพคมชัดทางด้านหน้าด้านหลังผ่านการใช้งานก็จริงอ่ะเหรียญละสิบสี่บาททั้งหมดเลยปะปาให้ไปก่อนสภาพสวยกว่านี้ราคาสูงกว่านี้ฉะนั้นอย่าเสียดายเงินบาทถ้าหากอยากได้เหรียญคุณภาพแตกต่างกันท่านผู้ชมฮะโอเคเนาะ หลังจากนั้นเรามาดูท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญกาญจนาภิเษกด้านหน้าด้านหลังของรัชกาลที่เก้าเป็นเหรียญกาญจนาภิเษกที่ระลึกจริงๆเนื้อทองแดงท่านผู้ชมฮะเหรียญละสองร้อยห้าสิบไม่ผ่านการใช้งานสภาพสวยมากเอาไปเก็บสะสมกับเหรียญอากาญจนา รุ่นต่างๆนะรูปแบบท่านผู้ชมฮะประมาณนั้นแหละนะเอาไปสะสมกันประปาว่ามีคุณค่าทางจิตใจดูแล้วก็มีแต่ความสุขท่านผู้ชมฮะนะสำหรับเหรียญกาญจนาดูยังไงก็สวยท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็นอนอกเหนือจากที่ผลิตออกมาเป็นหน้าเหรียญท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็นที่ระลึกโดยเฉพาะประปานั้นแหละนะประปาก็ ไม่จบข้อมูลตรงนี้แล้วเพราะเขาเยอะมากแต่ว่าสวยท่านผู้ชมสวยมากเลยคราวก่อนน้องเขาแบ่งปันไปทั้งหลังไมค์โดยประมาณสักสิบยี่สิบเหรียญนี่แหละก็สองร้อยห้าสิบบาทโอเคเนาะอ่ะใครอยากได้แล้วก็มีกาญจนาสองด้านเนี่ยปอปาเรียกผิดเรียกถูกก็ช่างเถอะเนาะเพราะว่าปอปาไม่ได้ตั้งใจมาศึกษานี้ให้จบเลยท่านผู้ชมฮะก็เป็นอ่าด้านหลังทั้งสองด้านเลยอ่ะใครอยากได้เนี่ยร้อยห้าสิบบาทนะแอดมินก็บอกร้อยห้าสิบบาทปอปาไม่ได้เข้ามาตั้งราคานี้ยกให้น้องเขาจัดการเอาลองลองดูว่างั้นอ่ะโอเคนะฮะเป็นเนื้อเรียกเหลืองเนี่ยจะบอกเนื้อทองก็ไม่ใช่บอกว่าเป็นทองเหลืองนะ นะแบบเนี้ยเนาะอ่ะเป็นเนื้อทองเหลือง ใครอยากได้ฮะแบบเนี้ยอ่ะคราวก่อนเราก็เคยแบ่งปันไปอ่ะเหรียญเนี้ยสวยสวยมากท่านผู้ชมฮะเหรียญละอ่ะร้อยห้าสิบบาทโอเคไหมวางไว้วางไว้หลังจากนั้นเรามาดูเหรียญท่านผู้ชมฮะ คิดว่าสภาพถ้าบวกกับอายุของเหรียญแล้วจากปีพศสองพันห้าร้อยปีนี้สองพันห้าร้อยหกสิบหกท่านผู้ชมฮะหกสิบหกปีหาเหรียญสภาพสวยๆอย่างนี้ มาได้ก็บุญของปอปาแล้วท่านผู้ชมลองสังเกตดูนะฮะปอปาบอกไว้ก่อนว่าไม่ผ่านการใช้งานเลยท่านผู้ชมฮะอายุอายุแรกเกิดก็ปีพศสองพันห้าร้อยมาจนถึงปัจจุบันท่านผู้ชมฮะก็ล่วงเลยมาหกสิบเท่าไหร่หกสิบหกปีเช่นท่านผู้ชมเนาะหกสิบหกปีนี่คือชุด ปีพศสองพันห้าร้อยท่านผู้ชมฮะ ห้าสตางค์สิบสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์ห้าสิบสตางค์แล้วก็หนึ่งบาทท่านผู้ชมฮะหนึ่งบาทนี่เงาวับจับใจเลยท่านผู้ชมฮะมีน้ำลุงน้ำทองแตะอยู่กันประปรายถือว่าเหรียญชุดนี้ท่านผู้ชมฮะ ถ้าพูดถึงในช่องของปอปาที่เคยจัดมาเหรียญชุดนี้ได้แชมป์เลยปอปาบอกเลยฮะสวยมากนะสวยมากท่านผู้ชมฮะนะประมาณนี้อ่ะไม่ผ่านการใช้งานแต่สีเขาก็จะแตกต่างกันบ้างท่านผู้ชมฮะแต่ว่าไม่ผ่านการใช้งานนะขึ้นอยู่กับส่วนผสมที่เขาทำมาด้วยท่านผู้ชมแล้วก็โดนอากาศเนี่ยดูเอานะถามว่ามีส่วนของคราบเมฆดำๆบ้างมีไหมมีท่านผู้ชมฮะนะมีบ้างแต่ปอปาบอกเลยเท่าที่ทำรายการมานะตั้งแต่เมื่อวานมาแล้ววันนี้ชุดเนี่ย แจ่มที่สุดก็คงจะเป็นเนี่ยท่านผู้ชมฮะแจ่มที่สุดก็เหรียญนี้ที่ผ่านมาก็แจ่มนะไม่ผ่านการใช้งานหลายชุดไปแล้วแต่ชุดนี้สวยกว่าโอเคไหม ชุดนี้สวยกว่าท่านผู้ชมฮะแล้วแต่ใครจะคิดยังไงฮะเหรียญชุดนี้สามร้อยบาทปอปาบอกเลยนะฮะราคาของชุดนี้ที่จริงแล้วให้ปอปาคำนวณของเหรียญกระสาบไทยแล้วไหมฮะหกสิบหกปีหามาครบชุดได้ค่อนข้างจะสวยแบบนี้ปอปาบอกเลยว่าชุดหนึ่งอันนี้พูดถึงส่วนตัวปอปาน่าจะระดับห้าร้อยบาทขึ้นไปด้วยซ้ำแต่เสียดายว่าเขามาอยู่แค่นี้ท่านผู้ชมฮะปอปาก็พยายามจะช่วยกระตุ้นตามอ่าตาม ยังไงอะคุณภาพของเหรียญท่านผู้ชมฮะวันนี้ปอปาขอนะ เพราะว่าแชมป์ทั้งนั้นเลยท่านผู้ชมฮะแชมป์ในช่องของปอปานะอาจจะไม่ใช่แชมป์ที่สุดของวงการเหรียญแต่ก็แชมป์ในช่องของปอปานึกออกไหมฮะชุดนี้สามร้อยบาทชุดปีพศสองพันห้าร้อยใครไม่ได้ไปแล้วจะเสียดายท่านผู้ชมฮะดูดูให้ดีนะดูให้ดีฮะดูให้ดีโอเคเนาะชุดละสามร้อยบาทนะชุดนี้ปอปาบอกเลยว่าแพงกว่าชุดที่แล้ว เขาแชมป์กว่าไงท่านผู้ชมโอเคเนาะอ่ะปอปาก็มีหน้าที่มาแบ่งปันเหรียญสวยเหรียญอ่าค่อนข้างจะ drop drop ลงทางด้านคุณภาพราคาก็ทั้ง drop แล้วก็ทั้งขึ้นไปตามสภาพผิวของเหรียญโอเคนะฮะ หลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะเรามาดูฮะเรามีกรมศิลป์ไม่ผ่านการใช้งานกันอยู่หลายเหรียญเมื่อวานก็เข้ามาอีกท่านผู้ชมฮะ เขาเป็นเหรียญที่อยู่ในตัวติดฮะใครที่มีแล้วก็ดูเป็นเพื่อนกันใครที่ยังไม่มีท่านผู้ชมฮะไม่ผ่านการใช้งานกรมศิลปากรท่านผู้ชมฮะเอาสลับด้านไหมเนี่ยตายแล้วท่านผู้ชมฮะ <laughs> เหรียญละหกสิบบาทเองท่านผู้ชมนะเมื่อก่อนเหรียญละร้อยนึกออกไหมฮะเดี๋ยวก็ขึ้นเป็นร้อยอีกปอปาชอบผลักดันอยู่แล้วแหละแต่ช่วงนี้รอรอให้เศรษฐกิจอะไรดีๆก่อนนะท่านผู้ชมฮะตอนนี้หกสิบบาทไปก่อนนะ คอยดูฮะเดี๋ยวปอปาจะดันให้ถึงร้อยเลย <laughs> ประมาณนั้นโอเคเนาะเอาหกสิบบาทนั่นแหละท่านผู้ชมนะเราดูการตลาดกันไปด้วยก็มีอยู่หลายเหรียญอ่ะยามเขาเข้ามาเมื่อวานก็มาสึกเกือบสิบเหรียญนะอ่ะกรมศิลปากรเหรียญละหกสิบหลังจากนั้นเรามาดูออมสินหน่อยท่านผู้ชมมาเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมนะเราก็ไปกันตามกระแสตามกระแสก็ซื้อขายกันเร็วหน่อยฮะท่านผู้ชมมาตามกระแสจะซื้อหรือขายก็จะได้ราคานึกออกไหมฮะถ้าเรามีความสามารถหาได้อ่ะออมสินท่านผู้ชมฮะ เหรียญละหนึ่งร้อยบาทสภาพผิวเขาออกเนื้อแดงเลยนึกออกไหมฮะ ทองอมแดงอะ นึกไม่ออกไหมฮะสภาพผิวอะ หมายความว่าถือถือว่าแจ่มเลยท่านผู้ชมฮะโอเคเนาะแต่ก็ยังไม่ถือว่าแชมป์ซะทีเดียวแต่ว่าสวยมากท่านผู้ชมฮะปอปามีสวยกว่านี้ด้วยจะบอกให้นะอ่าเดี๋ยวนี้หนึ่งร้อยบาทใครอยากได้ ใครอยากได้หนึ่งร้อยบาทแต่ที่ปอปาเก็บไว้เนี่ยสะสมไว้เนี่ยรู้สึกว่าจะ แบ่งปันหลังไมค์ไปหมดแล้วล่ะ <laughs> สูงกว่าหนึ่งร้อยบาทด้วยแต่ปอปายังไม่เอามาวางไม่อยากจะกระตุกท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวจะใจถอดกันซะหมดอ่ะแต่เชื่อว่า เอฟ ซี ช่องของปอปานั้นกล้าซื้อกล้าขายกล้าซื้อเหรียญในช่องของปอปาด้วยคุณภาพจริงๆปอปาไม่ต้องแบบอะไรมากมายเลยให้ดูกันอย่างเงี้ยนะโอเคเนาะเอาถึงไหนละพูดมากจังปอปาเนี่ยอ่ะเหรียญละร้อยท่านผู้ชมฮะหลังจากนั้นสองร้อยสามสิบท่านผู้ชมฮะนะสองร้อยสามสิบสภาพนี่ท่านผู้ชมฮะถือว่า สุดๆแล้วนะใน อี พี นี้เขาสุดๆแล้วท่านผู้ชมฮะหลายวันมาแล้วช่วงนั้นก็จะเงียบไปครั้งนึงก็เริ่มเข้ามาเข้ามานะก็ที่ผ่านมาก็ไม่แชมป์ระดับนี้อันนี้ถือว่าแชมป์เลยท่านผู้ชมฮะเห็นไหมฮะ ถ้าแชมป์แดงกว่านี้ท่านผู้ชมฮะนะติดธงแดงนี่รับรองในสองร้อยสี่สิบแต่วันนี้อ่ะปอปารู้ฮะสภาพผิวเหรียญวันนี้ปอปาขอสามอ่ะขอสองร้อยสามสิบพอขอสองร้อยสามสิบนะสภาพไม่ถึงกับติดธงแดงนึกออกไหมฮะสภาพยังไม่ไม่ไม่โดนแดงสักทีเดียวเลยนะโอเคไหมแต่สวยมากๆอ่ะใครอยากได้นะมีกันอยู่สามเหรียญธนาคารครุฑท่านผู้ชมฮะครุฑธนาคารห้าสิบบาทสองสีที่ระลึกใครอยากได้เหรียญละสองร้อยสามสิบบาทปกติจะสองร้อยสี่สิบบาทนะแต่วันนี้ปะปาให้ไปก่อนโอเคเนาะอ่ะหลังจากนั้นเรามีกันท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญสิบบาท สิบบาทหมุนเวียนสิบบาทหมุนเวียนสิบบาทสองสีหมุนเวียนอ่าท่านผู้ชมดูเอาเนาะย้ำจังเลยย้ำจังเลยเอออ่าหมุนเวียนเนี่ย <laughs> เรามีกันท่านผู้ชมว่าเราเคยจัดไว้ปีสี่หนึ่ง สี่สอง สามสี่ ห้าสาม สี่สี่อะไรประมาณนี้ไล่มาจนมาจบปีสี่ศูนย์นะ เห็นไหมฮะสภาพผิวอ่าก็ยังเป็นค่อนข้างจะเดิมๆเก่าเดิมๆแบบผ่านใช้นะสภาพก่อเก่าอ่าสภาพขอบก็สวยกว่ารุ่นกลางๆยุคที่ปะปาเคยแบ่งปันไปเพราะปะปานั้นเน้นมากตอนนี้ท่านผู้ชมฮะนะเน้นทางด้านขอบมากเหรียญที่เข้ามาก็จะได้คุณภาพตามราคาที่ปะปาตั้งไว้โอเคเนาะอ่าท่านผู้ชมมาแปดอันดับหายากใช่ไหมเอ่ยใช่เนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอันดับหายากท่านผู้ชมฮะจบที่ปีสี่สิบเริ่มที่ปีสี่สิบเอ็ดเรามีกันอยู่สองชุดชุดละสามร้อยห้าสิบบาท โอเคไหมฮะอ่ะเรามีกันอยู่สองชุดนะอย่าเพิ่งทอดทิ้งนะปอปาไม่ได้มีมาบ่อยนะถ้าจะมาทำเป็นชุดแต่ถ้าเป็นเหรียญนะพอมีขายอยู่บางครั้งแต่ว่าเป็นชุดก็จะยากเนาะก็เรารู้กันอยู่อะไรที่จัดเป็นชุดน่ะถ้าง่ายกว่าซื้อขายเป็นเหรียญก็ไม่ต้องขายเป็นชุดนะท่านผู้ชมใช่ไหมฮะก็ขายเป็นเหรียญกันไปเลยปอปาก็จะง่ายขึ้นแต่ว่าก็ต้องคำนึงว่าเหรียญทุกเหรียญถ้ามาระบบเป็นชุดแล้วเนี่ยจะพบเจอและหาทำได้ยากกว่าโอเคเนาะชุดละสามร้อยห้าสิบมีกันอยู่สองชุดมาท่านผู้ชมมาต่อมาอ่ะเป็นเหรียญผ่านการใช้งานน้อยเนี่ยท่านผู้ชมฮะนักสะสมเขาติดมาเรื่อยๆปอปาก็มีมาให้อาใครอยากได้เหรียญละยี่สิบบาทนะถ้าต่ำกว่ายี่สิบบาทก็ก็ยังไงอยู่เพราะเรารับมาก็ราวเหรียญละสิบห้าบาทแล้วท่านผู้ชมฮะสภาพนี้นะแต่ถ้าเป็นถ้าเป็นน้ำแดงจับเลยเนี่ยไม่ได้เลยท่านผู้ชมราคากระเถิบหลายเท่าตัวแต่น้ำแดงหายากสำหรับปอปานะที่อื่นปอปาไม่รู้นี่ก็เกือบติดแดงเห็นไหมเนี่ยแต่ไม่เป็นไรปอปาให้ไปอ่ะเหรียญละยี่สิบบาทเนาะปอปาจะข้ามเลยนะให้ดูเป็น <coughs> ประสบการณ์ไว้เผื่อใครอยากได้ตอนนี้ปอปาขอข้ามไปเลยเนาะเวลามีน้อยหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะสองเหรียญนี้ ปอปาบอกเลยว่าหาพบเจอค่อนข้างยาก ยากเลยแหละเหรียญนี้ก็ยังอาจประปรายแต่สำหรับคุดเฉียงท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็นคุดเฉียงนะเสียดายขอบเขาก็มีตำหนิเล็กน้อยนะมีตำหนิเล็กน้อยแต่เป็นสภาพใหม่เห็นไหมฮะนะปกติโดยโดยปกติธรรมดาคุดเฉียงเนี่ยด้านหน้าใครไม่เชื่อลองดูฮะความคมชัดจะน้อยมากเส้นผมนี่ พูดแบบภาษาบ้านนอกปลาแล้วเส้นผมนี่หายากเลยแต่แจ่มๆเครื่องลาดนี่บอกบอกเลยฮะแต่เหรียญเนี่ยเสียดายว่าขอบเขาเสียท่านผู้ชมฮะขอบเขาไม่ค่อยสวยถ้าสวยเนี่ยโดนเหรียญละห้าร้อยเลยเหรียญเนี่ย ปอปาบอกตรงๆเลยแต่วันนี้ไม่เป็นไรนี่ก็เป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะท่านผู้ชมนะอันนี้เป็นหนึ่งบาทหลังตราแผ่นดินปีศูนย์ห้าทั้งสองเหรียญเป็นสภาพเอียงเยอะนะ ขยับตัวมาเป็นญาติพี่น้องกับอ่าความความขวางแล้วแหละท่านผู้ชมอ่ะเอาง่ายๆสภาพผิวสวยด้วยขายสภาพผิวด้วยเนาะอ่ะใครอยากได้ฮะเหรียญละอือหือไงดีเอ่ยท่านผู้ชมฮะ อืมคุดเฉียง เสียดายที่ขอบถ้าขอบไม่เสียก็โอ้ปะปาตั้งเหรียญละห้าร้อยเลยอ่ะท่านผู้ชมฮะใครอยากได้ เหรียญละสามร้อยห้าสิบบาทสามร้อยห้าสิบบาทตรงนี้ราคาเต็มพิกัดอยู่กันแบบสม่ำเสมอแต่เหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะนะปอปาบอกเลยนะฮะถ้าขอบไม่เสียปอปาขายห้าร้อยเลยแบ่งปันห้าร้อยเลยปอปาว่าหายากนะ เอียงนี่เขาไม่เล่นเอามีช่องของปอปานะแต่ปอปาก็จะทำรายการต่อไปนะปอปาเข้าใจว่าเอียงนะหาพบเจอได้ง่ายแต่ปอปาก็พยายามแยกชนิดราคาแล้วปอปาก็ศึกษามานะฉะนั้นความเอียงระดับเนี่ย ถ้าเป็นหนึ่งบาทเนี่ยราคาแทบจะไม่มีเลยแต่วันนี้ปอปาเคยแบ่งปันไปแล้วปอปาพิสูจน์มาแล้วตามหามาแล้วท่านผู้ชมฮะเอาง่ายๆจบเนาะเหรียญละสามร้อยห้าสิบบาทตรงนี้ถ้าขอบไม่เสียโดนห้าร้อยเลยนะนะ โดนห้าร้อยเลยอ่ะดูขอบไปเรียบร้อยนะราคาสามร้อยห้าสิบนะถ้าขอบไม่เสียปอปาไปไกลถึงห้าร้อยเลยท่านผู้ชมฮะนะถึงเชียงรายเลยแหละราคาเนี่ยโอเคไหมอ่ะนี่ก็สามร้อยห้าสิบให้ไปก่อนนะ ให้ไปก่อนไม่ผ่านการใช้งานทั้งคู่แต่อันนี้เขาครบวงจรกว่านะตรงนี้เสียที่ขอบผิวแต่เป็นเหรียญที่หาพบเจอได้ยากกว่าสภาพการเอียงโอเคไหมฮะความผิดพลาดรูปแบบนี้อ่ะก็จบทั้งสามร้อยห้าสิบทั้งสองเหรียญหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะ นี่คือเหรียญผ่านการใช้งานแต่สภาพผิวเดิมยังสวยอยู่เห็นไหมฮะห้าสิบสตางค์ปีสามสี่เหรียญละหนึ่งร้อยบาทเหรียญละหนึ่งร้อยบาทอย่าไปเปรียบเทียบกับเหรียญปียี่สิบห้าตังค์สามศูนย์นะท่านผู้ชมนะเขาไกลกันพูดถึงว่าความอยู่แล้วเขาความหายากนึกออกไหมฮะอ่ะเหรียญนี้หนึ่งร้อยบาทหลังจากนั้นเสด็จท่านผู้ชมฮะไม่ผ่านการใช้งานหนึ่งร้อยห้าสิบปปาจะวิ่งยาวแล้วนะฮะมาถึงปีสี่หก ปีสี่หกเดี๋ยวนี้สภาพด้านหลังสวยมากท่านผู้ชมฮะถ้าด้านหลังแบบนี้เจอแน่นอนห้าร้อยห้าสิบแต่ปปาพลิกด้านหน้าท่านผู้ชมฮะไม่เป็นไรเราติดขัดตรงมีอ่ามีแผลเป็นตรงด้านบนท่านผู้ชมเห็นไหมฮะนะ ด้านบนเล็กน้อยเนี่ยนะเห็นไหมฮะอ่านั่นอ่าอ่าเห็นไหมท่านผู้ชมเนี่ยนะจากห้าร้อยห้าสิบลงมาเหลือสี่ร้อยห้าสิบบาทอ่ะดูดูอ่าดูตำหนิชัดเจนท่านผู้ชมพอมองเห็นไหมอ่ะเห็นไหมท่านผู้ชมตำหนิอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะนั่นน่ะมีจุดเดียวท่านผู้ชมฮะอ่ะจากห้าร้อยห้าสิบพอมีตำหนิปุ๊บลงไปเลยสี่ร้อยห้าสิบจบท่านผู้ชมเนาะสี่ร้อยห้าสิบเดี๋ยวนี้ก็ขอทุนคืนแล้วกันท่านผู้ชมอ่านักสะสมน้องเขาขอส่งมาเขาขอราคาเติมนะอ่ะปอปาก็ให้ไปเพราะว่ายังไงอะ เขาอืมเขาเคยส่งเหรียญช่องของปอปาด้วยแล้วก็สภาพผิววันป่านนี้ท่านผู้ชมฮะอ่ะสี่ร้อยห้าสิบดูด้านหน้าแล้วใช่ไหมมีตำหนิโอเคจบหลังจากนั้นเรามาดูแถวสุดท้ายแถวสุดท้ายท่านผู้ชมว่าหากเป็นเหรียญผ่านการใช้งานแน่นอนหาพบเจอได้ง่าย เก่าเก็บก็พบเจอได้ง่าย เก่าเก็บปอปาปัดไปอยู่ผ่านการใช้งานไปที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมฮะปอปาทำรายการไม่ไหวก็ถ้าเป็นผ่านการใช้งานฮะท่านผู้ชมฮะสำหรับคุดตรงหรือว่าคุดผ่าปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าอันนี้เป็นโค้ดยี่สิบห้าท่านผู้ชมฮะ ผ่านการใช้งานพบเจอได้ง่ายแต่ถ้าว่าไม่ผ่านการใช้งานน้ำลุงจับแบบนี้ น้ำรุ้งจับแบบนี้ท่านผู้ชมฮะหาพบเจอได้ยากแต่ถ้าเป็นน้ำทองน้ำแดงจับยากเข้าไปใหญ่ สูงเข้าไปใหญ่ <laughs> พูดภาษาบ้านปะปาโอเคเนาะท่านผู้ชมมาพูดดังอายเขาท่านผู้ชมฮะเหรียญนี้ เหรียญละ ปะปาขอหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทถ้าน้ำทองจับมาเมื่อไหร่เต็มเต็มพิกัดโดนแน่ท่านผู้ชมฮะเหรียญละสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยนะต่อให้เป็นโค้ดยี่สิบแปดก็ตามปอปาบอกไว้ก่อนนะวันนี้เป็นเพียงน้ำลุงจับนึกออกไหมฮะถ้ามีน้ำทองจับดูเอาเปรียบเทียบท่านผู้ชมฮะ เปรียบเทียบดูเอานี่น้ำลุงฮะท่านผู้ชมฮะน้ำลุงจับเงาวับเลยเห็นไหมฮะเหรียญนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทแต่ถ้าเหรียญนี้เป็นน้ำทองจับแบบนี้เมื่อไหร่เปรียบเทียบให้ดูนะฮะโดนแน่ <coughs> โดนแน่ท่านผู้ชมฮะ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยบาท วันนี้เราไม่มีให้หรอกนะเรามีแค่น้ำลุงจับนี่ป้าปาบอกราคาอ่ะสภาพเหรียญสวยแชมป์ที่สุดให้ฟังเฉยๆอ่ะน้ำลุงจับท่านผู้ชมฮะเงาวับเลยเหรียญละร้อยเก้าสิบบาทที่จริงปาปาจะไว้ประมาณสักสองร้อยยี่นี่แหละแต่ไม่เป็นไรนะปาปาก็ยังไม่มั่นใจทางด้านราคาซื้อขายวงการตลาดใหญ่ๆเหมือนกันฉะนั้นปาปาขอร้อยเก้าสิบบาทต่อเหรียญอ่ะร้อยเก้าสิบบาทต่อเหรียญมีกันอยู่สี่เหรียญท่านผู้ชมฮะไปเลยฮะไม่ผ่านการใช้งานน้ำลุงจับ มาถึงรายการสุดท้ายท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญอ่าห้าสิบบาท ที่ระลึกที่ระลึกห้าสิบบาทท่านผู้ชมฮะนะก็เรามีกันอยู่สามวาระสามวาระสี่เหรียญโอเคไหมฮะแน่นอนฮะวันนี้เจอราคาขั้นเทพแน่เพราะว่าเหรียญนี้แชมป์มาเลยสภาพผิวเหรียญแชมป์กันมาทั้งหมดเลยท่านผู้ชมฮะ อ่ะร้อยห้าสิบปีฮะลงกระสาบ หนึ่ง แสนห้าหมื่นเหรียญปอปาจำไม่ผิดนะหากปอปาจำไม่ผิดแล้วรองลงมาก็จะเป็นสำนักข่าวกองใช่ไหมฮะ น่าจะใช่ นะเหรียญนี้สองแสนเหรียญ วาระนี้สองแสนเหรียญแล้วก็จะมาอยู่ที่โรงเรียนนายเรืออากาศท่านผู้ชมฮะเหรียญนี้สองแสนห้าหมื่นเหรียญที่จริงแล้ว อยู่ระดับแสนเหรียญหลักแสนเนี่ยถือว่าผลิตน้อยนะท่านผู้ชม อันนี้สภาพ ขั้นเทพเลยท่านผู้ชมฮะแชมป์ทั้งหมดเลยปอป่าบอกได้แค่นี้อ่ะดูราคาเลยท่านผู้ชมฮะสองแสนห้าหมื่นเหรียญฮะเหรียญนี้อยู่ราวๆสักเหรียญละสามร้อยบาท เราขายความใหม่ฮะขายแชมป์สีสันของเหรียญสังเกตดูนะฮะเหรียญนี้สามร้อยบาทฮะสำนักงานข่าวอ่ารู้สึกว่าจะเป็นโรงเรียนในเรือโรงเรียนอ่าในเรืออากาศท่านผู้ชมฮะสามร้อย พอมาข่าวกองฮะท่านผู้ชมสองแสนเหรียญขยับน้อยลงมาอีกเหรียญนี้สามร้อย ยี่สิบบาท แต่มาถึงโรงกษาท่านผู้ชมฮะโรงกษาผลิตเพียงสองอาหนึ่งล้านฮะหนึ่งแสนห้าหมื่นเหรียญน้อยลงมาอีกท่านผู้ชมฮะอ่ะใครอยากได้ฮะเหรียญนี้สามร้อยห้าสิบ นึกออกไหมฮะเหรียญละสามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบสภาพแชมป์นะฮะถ้าไม่แชมป์ทุกเหรียญราคาลงกว่านี้อันนี้ยอมรับว่าแชมป์จริงๆสีสันของของเหรียญท่านผู้ชมฮะเหรียญละสามร้อยห้าสิบโรงกระสาบท่านผู้ชมฮะแล้วก็มาสำนักงานข่าวกองท่านผู้ชมฮะเหรียญนี้ ราวๆสักสามร้อยยี่สิบ อ่ะพอมาถึงโรงเรียนในเรืออากาศท่านผู้ชมฮะสามร้อยนะปอป่าเนี่ยบอกตรงว่าถ้าเป็นสภาพน้ำน้ำเงินจับอย่างนี้น้ำลุงจับแบบนี้ราคาก็อาจจะไม่แตะถึงขั้นนี้ดีสักเท่าไหร่ก็อาจจะหย่อนไปนิดนึงแต่วันนี้ยอมรับเลยท่านผู้ชมว่าสภาพผิวเหรียญขั้นเทพเนาะก็ ประมาณนี้แหละราคาท่านผู้ชมฮะเราช่วยช่วยกันก่อนผลักดันขึ้นไปก่อนนะโอเคไหมจบละ อี พี นี้โอ้โหหลายนาทีเลยท่านผู้ชมฮะนี่คือหลายรายการที่เรามาแบ่งปันฮะอาจจะกินเวลาท่านผู้ชมทางบ้านนิดหนึ่งบาง อี พี ก็จะสิบกว่านาทีบาง อี พี ก็จะอยู่ที่ยี่สิบนาทีวันนี้กินเข้าไปถึงยี่กับยี่สิบเจ็ดนาทีเลยถ้าปะปาไม่หยุดพูดรับรองฮะท่านผู้ชมมาสามสิบนาทีแน่นอนฉะนั้นรีบขอบคุณท่านผู้ชมเลยอำลาพาจากกันไปก่อนเนาะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมฮะท่านผู้ชมฮะไม่ว่าจะเป็นผู้ซื้อเหรียญผู้ขายเหรียญปะปาฝากขอบคุณบรรดานัก นักสะสมทุกคนทุกท่านเลยเนาะปู่ย่าตายาย พี่ป้าน้าอาพี่พี่น้องๆในวงการนักสะสมที่กำลังเปิดเครื่องรับชมช่องของปะปาอยู่ในขณะนี้อ่ะปะปาจะหนีเลยนะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่อ่ะอำลาพาจากกันไปก่อนเนาะหากปะปาพูดผิดพูดแรงพูดแล้วฟังแล้วปะปาพูดไม่สุภาพหากปะปาหลุดไปปะปากราบขอประทานอภัยณบัดนี้ความจงใจจากปะปานั้นไม่มีเลยไม่มีความจงใจจะพูดไม่ดีมีแต่ความจริงใจมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านทุกจังหวัดสวัสดีครับ